Honda คิดการใหญ่ปล่อย SUV สาม รุ่นเกี่ยวกับไทยแน่นอน ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเว็บไซต์รถยนต์อินเดีย indian car news dot com ต่างปล่อยข่าวกันให้สะพัดว่า Honda กำลังซุ่มพัฒนา SUV รุ่นใหม่ถึง สาม รุ่น ได้แก่ All New HR-V SUV ขนาด Compact ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐาน City ตัวใหม่ และ SUV ขนาดสั้นไม่เกิน สี่ เมตร ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐาน Amaze ในอินเดีย และแน่นอนว่าต้องมีหนึ่งในสามรุ่นที่เกี่ยวข้องกับตลาดเมืองไทยแน่นอน เริ่มจากการเปลี่ยนโฉมของ All New Honda HR-V จะมีการขยายขนาดตัวถังเป็นความยาว สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร เข้าสู่ตลาด C-Segment Crossover แบบเต็มตัวแล้ว ถ้ายังมองไม่เห็นภาพว่า HR-V รุ่นถัดไปจะมีความยาวเทียบเท่ากับรถรุ่นใดบ้าง ให้นึกถึง Honda ซี อาร์ วี โฉมแรกนู้นเลยครับ แต่มีขนาดสั้นกว่า หรือให้มองง่ายกว่านั้นก็คือ เท่ากับ Subaru เอ็กซ์ วี นั่นเอง นั่นเท่ากับว่า Honda เอช อาร์ วี ตัวใหม่ น่าจะขยับเข้าไปใกล้ ซี อาร์ วี รุ่นปัจจุบันมากขึ้นในด้าน Positioning นะครับ และคาดว่า ซี อาร์ วี รุ่นหน้าน่าจะขยับตัวขึ้นไปสูงกว่าเดิมเล็กน้อยครับ ดีไซน์ของ All New Honda เอช อาร์ วี ยังคงเป็นแนวคูเป้หลังคาราดอยู่ แต่ก็ยังมีสื่อญี่ปุ่นยืนยันว่า HR-V โฉมใหม่จะใช้พื้นฐานของ Honda Fit Generation ล่าสุด เพียงแต่เพิ่มขนาดตัวถังให้ใหญ่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามระยะฐานล้อก็คงความยาวไว้ที่ สองจุดหกหนึ่ง เมตร เหมือนรุ่นปัจจุบัน แน่นอนว่าขุมพลัง All New Honda เอช อาร์ วี จะมีขุมพลัง อี เอช อี วี แบบเดียวกันกับใน Honda Fit ในญี่ปุ่นเป๊ะ โดยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว All New Honda เอช อาร์ วี จะเผยโฉมในตลาดโลกเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ แต่จะแนะนำสู่ตลาดญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคันต่อมาน่าจับตามากๆเลยก็คือ Honda SUV ขนาด Compact คันใหม่ โดยคาดว่าคันนี้น่าจะมาท้าชนกับ Nissan Kicks โดยตรง ก็คือเป็นรถระดับ บี เอส ยู วี คันใหม่ที่ทำราคาต่ำกว่า HR-V แบบอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง คันนี้น่าสนใจเพราะมันน่าจะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับ Honda City รุ่นปัจจุบัน แต่ต้องลุ้นว่าเป็นการนำ City Hatchback มาจับยกสูง หรือจะออกแบบเครื่องคันหลังใหม่เลย ก็น่าติดตามรถคันนี้มีแนวโน้มว่าจะได้ผลิตในไทยด้วยครับ รายละเอียดของรถคันนี้ยังไม่มีข่าวคืบหน้าแต่อย่างใดเลย และคันสุดท้ายเลยก็คือ Honda เอส ยู วี ขนาดจิ๋วที่มีความยาวตัวถังไม่เกิน สี่ เมตร สร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกันกับ Honda Amaze ในอินเดีย พร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นคู่ชกโดยตรงกับ Toyota Raize และ Hyundai Venue เน้นตลาดอินเดียเป็นหลัก แต่จะไปขายยังตลาดโลกหรือไม่ต้องจับตานะครับ สำหรับ Honda เอส ยู วี จิ๋วคันนี้จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไร้ระบบอัดอากาศใดๆ ติดตั้งเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ แบบเดียวกับ City Turbo ในบ้านเรา และดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่มีแนวโน้มว่าน่าจะไม่ได้ผลิตในไทยนะครับ สำหรับวินาทีต่อไปนี้คือข้อมูลของ Honda เอช อาร์ วี รุ่นปัจจุบัน ที่ได้รับการปรับปรุงโฉม Minor Change เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Honda เอช อาร์ วี ใหม่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยทั้งภายนอกและภายใน โฉบเฉี่ยวด้วยกันชนหน้าหลัง และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี เพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ยกระดับไปอีกขั้น เพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง เช่น ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบเตือนและช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ City Brake Active System ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถที่เรียกว่า Walk Away Auto Lock สปอร์ตเร้าใจในทุกมุมมองด้วย Honda เอช อาร์ วี อาร์ เอส ตัวแต่งที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตรอบคัน กันชนหน้าหลังสไตล์สปอร์ต กระจังหน้าดีไซน์ใหม่โครเมียมรมดำแบบสปอร์ต โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ชายกันกระแทกด้านข้างสีดำแบบสปอร์ต มือจับเปิดประตูด้านหน้าแบบโครเมียมรมดำ กระจกมองข้างสีดำแบบสปอร์ต พร้อมแป้นเหยียบคันเร่งและเบรกแบบสปอร์ต ล้อแม็กลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบสปอร์ต และสัญลักษณ์ อาร์ เอส บนฝากระโปรงท้าย ตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบด้วยพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายในสไตล์รถอเนกประสงค์ ด้วยพื้นที่ใช้สอยและพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่ ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเบาะนั่งอเนกประสงค์ที่สามารถปรับพับได้ สาม รูปแบบ ได้แก่ Utility Mode Tall Mode และ Long Mode รองรับการขนย้ายสัมภาระที่หลากหลายรูปแบบ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร Single Overhead Camshaft i-VTEC สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดยแรงบิดสูงสุด ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream ให้อัตราการประหยัดน้ำมันและตอบสนองทุกการขับขี่อย่างดีเยี่ยม ทั้งยังรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดสิบห้า นอกจากนี้ครบครันด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับพรีเมียมในทุกรุ่นอาทิ ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบ Auto Brake Hold ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน อี เอส เอส กล้องสองภาพด้านหลังปรับมุมมอง สาม ระดับ Multi Angle Rear View Camera และระบบถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งเฉพาะรุ่น อาร์ เอส และ อี แอล โดยภาพลักษณ์ความสปอร์ตพรีเมียม ความกว้างขวาง และประโยชน์ใช้สอยในห้องโดยสารที่พร้อมตอบโจทย์การใช้ชีวิตในทุกรูปแบบ Honda เอช อาร์ วี ใหม่จึงถูกนำเสนอผ่านการสื่อสารทางการตลาดด้วยคอนเซปต์ What's Calling You ทุกสิ่งเรียกจากข้างในตามไปให้สุด ซึ่งสะท้อนชีวิต inside ของคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน ที่ต้องการออกไปใช้ชีวิตตามที่หัวใจเรียกร้อง All New Honda เอช อาร์ วี ผสานสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อกำเนิดแห่งยนตรกรรม crossover ระดับพรีเมียมนะครับ ที่เขาระบุว่า Cross is Best Honda เอช อาร์ วี ใหม่อีกขั้นแห่งยนตรกรรม crossover ที่ผสานความเป็นที่สุดของความสปอร์ต และความพรีเมียมด้วยรูปทรงปราดเปรียวกับเส้นสายดีไซน์โฉบเฉี่ยว ผสานกับการออกแบบภายในและฟังก์ชันการใช้งานอเนกประสงค์ ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง หนึ่งจุดแปด ลิตร ไอ วี เทค ให้สมรรถนะที่สปอร์ตเร้าใจผสานกับเทคโนโลยีใหม่ล้ำสมัย ราคานะครับรุ่นปัจจุบัน เอช อาร์ วี รุ่น E เกียร์อัตโนมัติ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอช อาร์ วี อี แอล เกียร์อัตโนมัติ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท และ เอช อาร์ วี ท็อปสุดนะครับ อาร์ เอส หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ